อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกัน เก้าโมงยี่สิบ ทหารไทยยิงปืนใหญ่ถล่มกระเช้าเขมรขึ้นเนินสามห้าศูนย์ที่ปราสาทตาควายเขมรปั่นจนหัวหมุนสื่อนอกบิดเบือนข้อเท็จจริงอ้างไทยยิงก่อนหลักฐานชัดเขมรเปิดก่อนห้าจุดใหญ่ใช้จรวดยิงสนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับล่าสุดตามรายงานข่าวครับเมื่อ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับหรือว่า เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทหารไทยของเราจะตัดกำลังเขมรท่านผู้ชมครับในการลำเลียงเสบียงขึ้นมาที่ปราสาทตาควายได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่ทหารไทยของเรานะครับยิงปืนใหญ่ถล่มกระเช้านะครับทางขึ้นเนินสามห้าศูนย์ท่านผู้ชมครับล่าสุดคุณวาสนานาน่วมครับออกมาโพสต์บอกว่ายับทัพภาคที่สองเผยกระเช้าใหม่ขึ้นปราสาทตาควายเนินสามห้าศูนย์และบันไดปูนของเขมรได้ถูกทำลายแล้วด้วยการโจมตีทางอากาศซึ่งในพื้นที่ท่านผู้ชมครับมีทั้งปืนใหญ่แล้วก็เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของเราบินขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับที่เนินสามห้าศูนย์ที่ปราสาทตาควายเนี่ยเราพยายามที่จะยึดคืนมาชัดเจนแล้วครับว่ากองทัพภาคที่สองนะครับก็ใช้แผนยุทธบดินทร์นะครับทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพบกนะฮะท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองนะครับท่านผู้ชมและเราเองก็เล็งไปที่ปราสาทตาควายที่เราเองเนี่ยนะครับโดนเขมรบุกเข้ามายึดนะครับถึงบ้านเนี่ยนะฮะเออครั้งนี้ถือว่าเป็นการเคลียร์ทวงคืนปราสาทตาควายเลยครับก็ต้องบอกว่าพิกัดเนินสามห้าศูนย์เนี่ยนะครับทางฝั่งของเขมรมันทำบังเกอร์ไว้แข็งแรงมากนะครับบนยอดเขานะครับมีทางเดียวก็คือจะต้องใช้เครื่องบินเนี่ยปูพรมทิ้งไข่นะครับใส่พื้นที่ตรงนั้นซึ่งการปะทะกันรอบแรกเนี่ยเราลองแล้วนะครับแต่ไม่สำเร็จนะฮะก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจนะครับตัดกำลังก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับในการพังกระเช้านะครับเนินสามห้าศูนย์ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของปราสาทตาควายซึ่งอยู่ห่างจากตรงนั้นเนี่ยระยะสามร้อยเมตรนะครับถูกทำลายเรียบร้อยแล้วถือว่าตอนนี้ผลงานของกองทัพก็กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับท่านผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นการไปถล่มคาสิโนนะครับที่ช่องอานม้านะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มาถล่มนะครับใส่กระเช้าทางขึ้นเนินสามห้าศูนย์ที่ปราสาทตาควายแล้วครับ
ហើយចុះមកទិញម្ហូបចុះទិញម្ហូបបានទិញម្ហូបទេបានទិញម្ហូបទេចុះដល់ជើងភ្នំវិញបាញ់គ្នាឥឡូវរត់ឥឡូវរត់ឡើងភ្នំវិញនេះពីអ្នកអូនពីអ្នកអូនរត់ឡើងភ្នំលើវិញ។
ดูเหมือนว่าสันดานเขมรก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับนะฮะไปเอาอาวุธเนี่ยนะครับไปซุกตามชุมชนนะครับใช้มนุษย์เป็นโล่กำบังอีกแล้วนะครับใช้ชาวบ้านตัวเองเป็นโล่กำบังนะฮะสำหรับทหารเขมรพวกนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ยืนยันนะครับว่าการอพยพของทางฝั่งเขมรเนี่ยนะฮะก็กำลังอพยพ แต่ทหารเนี่ยเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับในหมู่บ้านท่านผู้ชมครับตามคลิปนี้เลยนะครับ
មិនចេះតែបាញ់អីតដាក់បានដាក់បានរួចហើយនាំនេះចូលទៅទីទាហានដាក់ម្នាក់ម្ដងម្នាក់ម្ដងចូលបាញ់ម្ដងមិនបាច់រត់ទៅណាទេមិនបាច់រត់ទេណាញ់ទៅទីទាហានសុំកាំភ្លើងទាហានបាច់ចូលបាញ់មួយគ្នាម្ដងហើយអីពួកអាចុយម្រាយហ្នឹងនេះនេះកន្លែងកុលាចុយម្រាយអាដើរទៅបាញ់ដែរតែឥឡូវណា
ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะครับก็ยังคงปะทะกันอย่างไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมครับตลอดทั้งห้าจุดใหญ่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองเขมรนี่ห้าวซะเหลือเกินนะครับได้ของมาใหม่ก็อยากจะลองของดูเหมือนว่าการกระทำกับคำพูดเนี่ยนะครับจะสวนทางกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบว่ามาลีโสเจนตาและฮุนเซนก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือตอแหลโลกท่านผู้ชมครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิธีเชิงรุกในการปล่อยข่าวปลอมเนี่ยนะครับมันสำเร็จนะมันปั่นหัวสื่อได้นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งสื่อเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่า ซี เอ็น เอ็น เนี่ยผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าหัวควยนะฮะสื่อสำนักนี้นะครับไม่รู้เป็นอะไรกับไทยนะครับมันจ้องที่จะทำลายไทยมาโดยตลอดนะครับสำหรับสื่อของ ซี เอ็น เอ็น ล่าสุดนะครับโอ้โหตอนนี้สื่อของเขมรโหนหมดแล้วครับนะฮะ โหน ซี เอ็น เอ็น ท่านผู้ชมครับเพราะว่าสื่อของสหรัฐรายนี้นะครับออกมารายงานบอกว่าไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชาท่ามกลางการสู้รบระลอกใหม่ ที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งถือว่าเป็นการ ล่มสลายของแผนสันติภาพที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นประธานเมื่อสองเดือนก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าสุดๆนะฮะสำหรับทางฝั่งของ ซี เอ็น เอ็น นะครับบอกว่าไทยของเราโจมตีทางอากาศใส่กัมพูชาก่อนเฉยเลยนะครับโอ้โหหน้าไม่อายมากมันเขียนข่าวเนี่ยท่านผู้ชมสำหรับสำนักงานข่าวนี้นะฮะขอประจานมันนะฮะท่านผู้ชมครับ คือพอสื่อของสหรัฐนะครับอย่าง ซี เอ็น เอ็น ออกมาพูดแบบนี้แล้ว นะฮะมันจะเหลืออะไรครับ สื่อใหญ่นะ ซี เอ็น เอ็น นะครับทำให้สื่อต่างๆเนี่ยก็พูดตามกันไม่ว่าจะเป็นสื่อของ ซี จี ที เอ็น นะครับเป็นสื่อทางฝั่งจีนนะครับก็ออกมาบอกว่าไทยเนี่ยยิงก่อนนะครับ สื่ออย่าง เอ พี ระดับโลกอีกสื่อหนึ่งนะครับก็ออกมาพูดว่าไทยยิงก่อนเอ๊ะนี่มันยังไงท่านผู้ชมครับรวมถึง ซี เอ็น เอ นะครับสื่อต่างประเทศและอัลจาซีราพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไทยของเราโจมตีก่อน ผมรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้และล่าสุดเนี่ยเขมรก็ยังคงหลอกลวงทั่วโลกอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับคือการปะทะกันในรอบแรกทุกคนจำได้ไหมมันไปเอาเครื่องบินโบอิ้งนะครับที่กำลังดับไฟป่า มาใส่ร้ายเราว่าเราเองเนี่ยนะครับใช้สารพิษนะครับเออสารเคมีนะครับไปโจมตีใส่เขมรล่าสุดนี้มันเอาอีกแล้วครับเพราะว่า ไอ โอ เขมรนะครับภายใต้การควบคุมของฮุนเซน ได้มีการเผยแพร่นะครับภาพตัดต่อเครื่องบินใบพัดอายุ เก้าสิบ ปีท่านผู้ชมครับอย่างสตูก้า จูนเกอร์นะครับต้องบอกว่าเครื่องบินนี้ตั้งแต่ยุคนู่นสงครามโลกครั้งที่สองท่านผู้ชมครับของเยอรมันออกมาปั่นกระแสหลอกคนชาติตัวเองนะครับบอกว่าทหารไทยใช้เครื่องบินใบพัดทิ้งนะครับระเบิดใส่คาสิโนที่ช่องอานม้าท่านผู้ชมครับ เออดูมันนะฮะ ไทยมีเหรอครับเครื่องบินประเภทนี้ท่านผู้ชมครับในยุคนี้นะฮะเราไม่ใช้แล้วนะครับเรามี เอฟ สิบหก เรามีกิฟเพนนะครับถ้าเครื่องบินใบพัดเรามี เอ ที หก ซึ่งมันไม่ใช่ เอ ที หก ท่านผู้ชมครับมันเป็นสตูก้านะครับเก้าสิบปีมาแล้วนะครับเครื่องบินลำนี้นะฮะที่ผู้ชมที่มันอ้างว่าเป็นของไทยเนี่ยท่านผู้ชมครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนู่นมันใช้กันก็มาปั่นหลอกคนในประเทศผมเชื่อว่าเนี่ยเผลอๆนี่สื่อต่างประเทศเนี่ย โง่เอาไปปีข่าวด้วยนะเนี่ยดูทรงแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของโฆษกกองทัพเนี่ยน่าจะออกมาชี้แจงได้นะครับต่อสื่อต่างๆนะครับที่กำลังบิดเบือนข้อมูลข่าวสารแต่เราจะต้องเร่งนะครับประสานงานไปยังทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศด้วยในการออกมาชี้แจงนะครับในเรื่องนี้นะครับว่าเขมรยิงไทยก่อนนะฮะท่านผู้ชมซึ่งปัจจุบันมันมีดาวเทียมส่องดูแล้วนะครับแล้วรอบแรกเนี่ย นะฮะดาวเทียมหลักฐานชัดแล้วครับว่าเขมรมันยิงก่อนครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าจะชัดเจนว่านะครับ เราสามารถที่จะแก้ต่างในเรื่องนี้ได้นะครับล่าสุดนี้นะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมาแถลงการแล้วนะครับท่านผู้ชมระบุว่าไทยใช้อาวุธตอบโต้ตามแผนการเผชิญเฉพาะพื้นที่นะครับไทยจะเป็นจะต้องใช้หลักการป้องกัน ต่อเป้าหมายที่มีเจตนาภัยคุกคามต่อฝ่ายไทยนะครับข่าวทางทหารพบว่านะครับทหารกัมพูชามีการเตรียมความพร้อมกำลังพลยุทโธปกรณ์อาวุธสนับสนุนเพิ่มนะครับที่มีแนวโน้มกัมพูชาจะมีการระบุพิกัดระยะไกล มายังพื้นที่ตอนในซึ่งควบคุมพื้นที่นะครับใกล้สนามบินบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับและพื้นที่ใกล้โรงพยาบาลที่อำเภอปราสาทห่างจากแนวชายแดนเนี่ยแค่สามสิบกิโลแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเอายังไงต่อถ้าเกิดว่าทางฝั่งของเขมรมันยิงเข้ามาที่สนามบินเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่ามันลุกล้ำเข้ามาพื้นที่ภายในแล้วนะครับท่านผู้ชมงานนี้เนี่ยล็อกเป้านะครับบ้านฮุนเซนที่พนมเปญได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าทำได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชน นะฮะพื้นที่ประชาชนที่เขมรเนี่ยมันจ้องที่จะเล่นงานแบบนี้เรามีสิทธิ์นะครับ ใช้การปะทะตามกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะท่านผู้ชมครับ ต้องถามว่าฮุนเซนจะห้าวพอไหมล่ะครับที่จะกล้าทำยิงสนามบินไทยถ้ามันกล้ายิงท่านผู้ชมครับ ดี หนึ่งหนึ่ง เอ ของเราก็พร้อมนะครับอันนั้นยิงได้สามร้อยกิโลนะครับเปลี่ยนฐานยิงได้นะฮะ เอฟ สิบหก ของเรานะครับสิบห้านาทีถึงแน่กิฟเพนเนี่ยเร็วกว่าครับเอาสักสิบนาทีให้มันวินาศไปเลยนะครับแถวพนมเปญ ถ้ามันกล้ายิงนะครับซึ่งข่าวกรองก็บอกชัดนะครับว่ามีการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เล็งพิกัดมาที่ระยะไกลก็แสดงว่ามันตั้งมาทางฝั่งของสนามบินบุรีรัมย์แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะครับพลโทวินไทยสุวารีได้บอกกล่าวต่อว่ามีการปะทะหลายพื้นที่หนักขึ้นกัมพูชาใช้ปืนเล็กปืนใหญ่เป็นเหตุให้กำลังพลของเรานะครับได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในพื้นที่ช่องบกพบหลักฐานกัมพูชานะครับเปิดปะทะในหลายพื้นที่พื้นที่ช่องอานม้าเนินหกเจ็ดเจ็ดห้วยตามาเรียพื้นที่คนาปราสาทตาเมือนทม ไทยตอบโต้ตามแผนเผชิญเหตุเป้าหมายทางการทหารเท่านั้นนะครับแต่เขมรมันไม่คิดอย่างนั้นสิมันเล็งใส่ประชาชนเราอะกองทัพอากาศจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเอง นะครับหลังพบว่ากัมพูชาจะใช้อาวุธเนี่ยยิงใส่ไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นพวกจรวดหลายลำกล้องนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือว่า อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ นะฮะท่านผู้ชมครับไทยของเราก็ ใช้สิทธินั้นนะครับปกป้องนะอธิปไตยของเรานะฮะ สนับสนุนยิงทางการอากาศนะครับไปแล้วนะครับเน้นย้ำว่าเป้าหมายเนี่ยนะครับเป็นทางการทหารของกัมพูชาเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ไปยิงบ้านเรือนพลเรือนของเขมรอย่างที่เขมรกล่าวอ้างนะฮะท่านผู้ชมครับ ในเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่านะครับกำลังพลของเราเนี่ยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งนายและยังไม่ยืนยันอีกหนึ่งนายนะครับตามข่าวเนี่ยบอกว่าสองนายแล้วก็บาดเจ็บสี่แต่ตอนนี้คนที่บาดเจ็บเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดถึงแปด นายแล้วต้องรอการยืนยันนะฮะท่านผู้ชมครับกองทัพจำเป็นจะต้องเร่งสกัดกั้นนะครับอาวุธยิงสนับสนุนเพราะนะครับเป็นการปะทะ ครั้งที่ผ่านมามีการยิงอาวุธดังกล่าวนะครับใส่พลเรือนไทยเป็นเหตุให้มีผู้ที่เสียชีวิตนะครับสำหรับผู้บริสุทธิ์นะครับพร้อมเน้นย้ำว่าการทำลายระบบอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชา ที่ปฏิบัติเชิงรุกนะครับไทยจะเป็นจะต้องทำลายทิ้งอย่าง บี เอ็น ยี่สิบเอ็ด แล้วก็นะครับ พี แอล พี เอส แอล ศูนย์สาม อันนี้ยังไม่ได้ข่าวมานะฮะรวมถึงทางฝั่งของ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ เนี่ย เราจะสกัดยิงไว้ก่อนนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับเราก็ยังคง รักษาอธิปไตยของเรานะครับด้วยการปกป้องประเทศในการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วก็กิฟเพนนะครับถ้ามีโอกาสบินขึ้นเนี่ย คงจะได้เห็นความเคลื่อนไหวมากกว่านี้เพราะว่าทางฝั่งของเขมรเติมนะครับเข้ามาเรื่อยๆสำหรับอาวุธหนักนะฮะท่านผู้ชมครับและซึ่งมันก็สวนทางกันนะอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าทั้งฮุนเซนทั้งโสเจนตามันก็เล่นบทนะครับเป็นเหยื่อนะครับว่าไทยของเราเนี่ยยิงก่อนรังแกก่อนเหมือนเดิมนะครับตอแหลต่อหน้าโลกแล้วฮะท่านผู้ชมครับอ่ะถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับผมจะรีบนำมาบอกกล่าว ต่อท่านผู้ชมให้ทันท่วงทีกับข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ